เดิมกว่าผู้มีสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลของกรมบัญชีกลางและบุคคลในครอบครัว ซึ่งผู้มีสิทธิ์ได้บรรจุเข้ารับราชการใหม่หรือลาออกจากราชการเพื่อรับบำนาญ หรือแม้กระทั่งการเพิ่มหรือปรับปรุงข้อมูลในฐานบุคลากรภาครัฐ ผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวจะเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลได้ จะต้องรอรอบการประมวลผลการขึ้นสิทธิ์ของกรมบัญชีกลางนานถึง 15 วัน โดยกรมบัญชีกลางจะประมวลผลขึ้นสิทธิค่ารักษาพยาบาลทุก 15 วัน หรือทุกวันที่ 4 และ 19 ของเดือน ยกตัวอย่างเช่น หากนายทะเบียนของส่วนราชการได้มีการบันทึกปรับปรุงแก้ไข หรือเพิ่มเติมข้อมูลของผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัว ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 กรมบัญชีกลางจะขึ้นสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัว ในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 แต่หากบันทึกข้อมูลในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 จะขึ้นสิทธิ์ในวันที่ 19 สิงหาคม 2566 เป็นต้น จะเห็นว่า หากนายทะเบียนบันทึกข้อมูลไม่ทันรอบ ท่านอาจจะต้องรอไปอีกถึง 15 วัน ซึ่งหากในระหว่างที่ไปใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล พบว่า สิทธิ์ค่ารักษายังไม่ขึ้น ผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวจะต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อน และนำใบเสร็จรับเงินไปเบิกคืนที่ต้นสังกัด ปัจจุบัน กรมบัญชีกลางได้ปรับรอบการประมวลผลการขึ้นสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลให้รวดเร็วยิ่งขึ้น จากเดิมเดือนละ 2 รอบเป็นเดือนละ 4 รอบ กล่าวคือทุก 7 วันจะประมวลผล 1 ครั้งในทุกๆวันอังคารของสัปดาห์ เพราะฉะนั้นผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลในระบบเบิกจ่ายตรง ได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ยกตัวอย่าง รอบการประมวลผลของเดือนมกราคม 2568 ดังนี้ รอบที่ 1 นายทะเบียนบันทึกข้อมูลระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 กรมบัญชีกลางจะนำข้อมูลมาประมวลผลวันที่ 3 มกราคม 2568 จะขึ้นสิทธิ์ค่ารักษา ในวันที่ 7 มกราคม 2568 รอบที่ 2 นายทะเบียนบันทึกข้อมูลระหว่างวันที่ 3 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2568 กรมบัญชีกลางจะนำข้อมูลมาประมวลผลวันที่ 10 มกราคม 2568 จะขึ้นสิทธิ์ค่ารักษา ในวันที่ 14 มกราคม 2568 รอบที่ 3 นายทะเบียนบันทึกข้อมูลระหว่างวันที่ 10 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2568 กรมบัญชีกลางจะนำข้อมูลมาประมวลผลวันที่ 17 มกราคม 2568 จะขึ้นสิทธิค่ารักษา ในวันที่ 21 มกราคม 2568 และรอบที่ 4 นายทะเบียนบันทึกข้อมูลระหว่างวันที่ 17 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 23 มกราคม 2568 กรมบัญชีกลางจะนำข้อมูลมาประมวลผลวันที่ 24 มกราคม 2568 และจะขึ้นสิทธิค่ารักษา ในวันที่ 28 มกราคม 2568 เป็นต้น ทั้งนี้ ผู้มีสิทธิสามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลของตนเองและบุคคลในครอบครัวได้ 2 ช่องทางดังนี้ 1. ช่องทางเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.cgd.go.th ที่ระบบตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาล 2. ช่องทางโมบายแอป แอปพลิเคชัน CGD iHealthcare สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android เมื่อตรวจสอบข้อมูลการขึ้นสิทธิ์ แล้วพบว่ามีสิทธิ์หมายถึงสามารถใช้สิทธิ์เบิกจ่ายตรงสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการของกรมบัญชีกลางได้ โดยยื่นบัตรประชาชนหรือเอกสารหลักฐานตามที่กรมบัญชีกลางกำหนด ณ สถานพยาบาลที่ไปใช้สิทธิ์ หากสนใจเนื้อหาเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ และกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อรับชมคลิปวิดีโอถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ